ซีน 1 เทค 1 โรล 1
ขอเชิญนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่มีความคิดสร้างสรรค์เตรียมพบกับประสบการณ์สุดพิเศษในโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์ หัวข้อ ทำไมไทยจึงมีสองสภา Two Houses One Goal Thai Parliament Film Showcase โอกาสของคุณมาถึงแล้ว ในการแสดงความสามารถในการเล่าเรื่อง ชิงเงินรางวัลรวม 80,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศอันทรงเกียรติ อย่าพลาด โอกาสดีๆ แบบนี้รับสมัครตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2566 ส่งผลงานได้ตั้งแต่ 6 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน 2566 พิเศษสุดสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการรับสิทธิพิเศษในการอบรมออนไลน์ เพื่อรับใบประกาศนียบัตรออนไลน์จากวุฒิสภา อบรมในวันที่ 5 สิงหาคม 2566 จากผู้เชี่ยวชาญเพื่อยกระดับมุมมองวิสัยทัศน์ที่สร้างสรรค์ของคุณ ประกาศผลผู้เข้ารอบ 30 ทีมสุดท้ายในวันที่ 13 กันยายน 2566 30 ทีมผู้เข้ารอบจะได้รับบัตรเชิญเป็นเกียรติ ร่วมงานพิธีมอบรางวัลในอาคารรัฐสภาอันทรงเกียรติ พร้อมเดินตามรอยเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และเวลาที่คุณรอคอยก็มาถึงแล้ว รวบรวมทีมในฝันของคุณเพื่อแสดงศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์กับเทศกาลประกวดคลิปวิดีโอสองสภาที่รอการเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนใคร สมัครตอนนี้เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ของคุณไว้กับเรา ลงทะเบียนสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2566 ผ่านทาง QR Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 831 9464 และติดตามข่าวสารได้ทาง www.senate.go.th หัวข้อข่าวสารวุฒิสภา